นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแพทเทิร์นนี้กันนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ก็ ง่ายๆเลยนะคะ ก็ขึ้นนี่เลยนะคะ ลง ครั้งที่สองนะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้นะ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หกนะคะ แบบนี้นะ ดึงเขาขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมเอาเข้ามาหนึ่งครั้งนะคะ ถอดออก แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำซ้ำเลยนะคะ นี่นะคะ ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ประมาณนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ นี่ เจอกันค่ะ